สัปดาห์นี้มาดูซิว่าสัญญาณต่างๆจะทำให้เราเบาใจได้จริงหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้เราหวาดกังวลแล้วก็ต้องลดพอร์ตมากยิ่งขึ้น ช่วงแรกนี้เช่นเคยนะคะ มาคุยกันในช่วงของ Chart of the Day กับคุณปิงประกิต สิริวัฒนเกตุกรรมการผู้จัดการของบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สรุปแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสาร์อาทิตย์ชอบเกิดเสาร์อาทิตย์เนาะแล้วพอเรามาเจอกันวันจันทร์ปุ๊บเอาไงดี สถานการณ์มันดูน่ากลัวขึ้นไหมอ่ะ
ก็ ตอนถ้าไปเปรียบเทียบกับเมื่อวันจันทร์ที่แล้วอ่ะ ก็คนละ feel กันเลย ขณะตอนนั้นมันเพิ่งเริ่มเกิดเหตุการณ์
อืม
ครับ คือตอนนั้นเนี่ยมันเพิ่งเริ่มเกิดเหตุการณ์ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์เหมือนกันเลย แต่ว่าปฏิกิริยาของบรรดาพวก
อ่า
สินทรัพย์ต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้รุนแรงเท่ากับ เมื่อวันศุกร์
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ก็โอเคน้ำมันอ่ะพอๆกันน้ำมันอ่ะพอๆกันต้องยอมรับก่อนว่าก็บวกขึ้นมา
อืม
4-5 เหรียญเนี่ยพอๆกันแต่ว่า ทองเนี่ยคนละเรื่องเลย ทองวันนั้นเนี่ยมันน่าจะบวกแค่ประมาณ20กว่าเหรียญ20-30
อืม
ครับแต่ว่าเมื่อศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหทองนี่จัดไป60เหรียญ คือคนละเรื่องเลยอ่ะ เคลียร์ไหมครับแล้วทองเนี่ยผมมองว่าที่บวกขึ้นมาเมื่อวันจันทร์วันอังคารที่แล้วเนี่ย20-30เหรียญเนี่ย มันเป็นผลจากเรื่องของอิสราเอลฮามาสเนี่ยแค่ครึ่งนึง อีกครึ่งนึงเนี่ยมันเป็นจังหวะที่เผอิญ
อืม
ตัว bond yield เนี่ยมันต้องลงมาเนื่องจากว่าเขามองว่าภายใต้สถานการณ์ที่มันไม่โอเคเนี่ยพันธบัตรรัฐบาลอเมริกามันจะกลายเป็น safe haven safe haven เคลียร์ไหมฮะก็คือเป็นหลุมหลบภัยชั้นยอดเพราะว่า มันถ้าเกิดจะมีสงครามจริงๆอ่ะ พันธบัตรของประเทศไหนที่จะดีที่สุดในโลกก็ต้องเป็นอเมริกาเพราะว่าเขาน่าชนะสงครามด้วยความพร้อมด้านอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็อีกอื่นๆอีกมากมายเคลียร์ไหมครับ
อืม
ก็ จังหวะที่ยิวมันลงแล้วก็เป็นไปตามที่เราเล่าให้ฟังเลยนะเดี๋ยวดูนะยิวมันจะลง ยิวลงเสร็จปุ๊บ
ใช่
ยิวของตัวมันนี่มาเก็ตลงแล้วดอลลาร์ก็อ่อนใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นตัวช่วยทำให้ทองเนี่ยมันมา คือตอนวันจันทร์วันอังคารที่แล้วอ่ะ มันไม่ได้มาเพราะอิสราเอลฮามาสอย่างเดียว <laughs> ทีนี้กลับมาเมื่อศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหมา60เหรียญเนี่ย
อืม
คืออิสราเอลฮามาสอย่างเดียวเลยอ่ะ เคลียร์ไหมครับคือมันไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยในยิวในบอนด์
อืม
ในดอลลาร์ไม่มีอะไรเลยแปลว่ามันมีความกลัว การบานปลายของสงครามเนี่ย สูงมาก มันสะท้อนออกมาในราคาทองซึ่งมันน่ากลัวนะ
อืม
แล้วพอผมก็ไปนั่งดูไล่ดูสถานการณ์ซึ่งตอนนี้มันพ้นช่วงระยะเวลา deadline ที่อิสราเอลเขาให้ ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาอพยพออกไปใช่ไหมครับ ก็แปลว่าจะมีคนอยู่หรือไม่มีคนอยู่ไม่รู้เขาไม่สนเขาจะลุย เข้าใจนะคือเขาอาจจะลุย
อืม
ในทางภาคพื้นดินไม่รู้จะไปลุยทำไม เดี๋ยวค่อยๆแกะนะครับพอเข้าไปลุยเสร็จปุ๊บมันจะเกิดอะไรขึ้น เอาแค่ตอนนี้แค่เริ่มลุยๆเนี่ยมันก็เกิดเขาเรียกว่าปฏิกิริยาเนี่ยเชิงลบเนี่ยรุนแรง ปฏิกิริยาเชิงลบรุนแรงก็เราจะเห็นได้จากการประท้วงในหลายๆประเทศ ประท้วงสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ประท้วงสนับสนุนอิสราเอลเนี่ยเต็มไปหมดเลย เขียนไหมและยิ่งถ้าเกิดสมมติอิสราเอลลุยเข้าไปมากๆอ่ะแน่นอนคนสูญเสียซึ่งก็เป็นคนที่ไม่ได้เกี่ยว ก็เป็นแค่ประชาชนตาดำๆที่อยู่ในพื้นที่ที่แออัดที่สุดในโลกอย่างฉนวนกาซาเนี่ย ภาพมันก็จะมีออกมาเรื่อยๆยกเว้นว่าสื่อตะวันตกแต่มันก็ต้องมีสื่อจากที่อื่นถูกป่ะไปเอาภาพอะไรที่มันโหดๆออกมาเนี่ย มันก็จะยิ่งเกิดปฏิกิริยา ความคับแค้นใจ นะจากคนที่เป็นโดยเฉพาะบรรดาโลกอาหรับเนี่ยชาวอาหรับเขาก็จะเกิดความคับแค้นใจนี่ทำไมต้องมาทำร้าย ชนชาติอิสราเอลอะไรขนาดนี้ ขออภัยชนชาติปาเลสไตน์อะไรขนาดนี้เคลียร์ไหมฮะซึ่งแค่ทุกวันนี้เขาก็มีการประท้วงสนับสนุนกันเยอะมากๆแล้วนะ ผมก็มานั่งคิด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 หรือนี่เป็นวัตถุประสงค์ในการที่ฮามาสลุยอิสราเอล งงป่ะคุณจอย คือถามว่าฮามาสจะไม่รู้หรอว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ว่าอิสราเอลมันต้องเอาคืนเขาต้องเอาคืนรู้
อืม
แล้วทำไมถึงทำอ่ะก็ต้องการสิ่งนี้ไงต้องการให้อิสราเอลมาเอาคืนไง พอเอาคืนเสร็จปุ๊บภาพความโหดร้ายอะไรทุกอย่างมันเกิดขึ้นใช่ป่ะ ทีเนี้ยประเทศต่างๆในโลกอาหรับอ่ะมันจะไม่อยู่เฉย ล่าสุดก็ฮิสบอลเลาะห์ ในเลบานอน ก็ประกาศแล้วว่ามันขึ้นอยู่กับเวลา
อืม
<laughs> ไม่รู้เวลาไม่รู้เขาจะทำอะไร เข้าใจไหมว่าสถานการณ์แม่งรุนแรงนะมันมากๆเลยนะคือมันต้องมีคำสั่ง
อ่ะคือตอนเนี้ยถ้าฟัง ตั้งแต่วันจันทร์ที่แล้วเราคุยกันเรื่องสถานการณ์นี้แล้วคุณพิงค์บอกว่าก็จริงๆแล้วมันคาดการณ์ไม่ได้มันคาดการณ์ยากแต่ว่าให้ติดตามสถานการณ์ต่อพอพัฒนาการมาจนถึงสัปดาห์นี้ปุ๊บ รู้สึกว่าความยืดเยื้อมีอีกความรุนแรงดูมีมากขึ้นความกลัวในตลาดดูมีมากขึ้น แต่สัญญาณอื่นๆล่ะสัญญาณอื่นๆล่ะดูดีขึ้นไหม
ก็โดยรวมแล้วกำลังจะสื่อสารว่า มันไม่น่าสบายใจเลยคือผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแบบการเดินเกมที่เขาต้องการให้มันเป็นไปตามเนี้ย แล้ว เราก็ได้แต่คาดหวังว่ามันจะไม่ขยายวงใช่ป่ะแต่เกมมันกำลังเดินไปไงเกมมันกำลังเดินไปอย่างนั้นอ่ะ เราก็ต้องติดตามแหละไม่รู้พูดไม่ถูกอ่ะทำใจมันไม่ค่อยดีตุ้มๆต่อมๆแต่ทีเนี้ยพอมันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยเขาก็เลยมองว่า
<chuckles>
แล้วทางอะไรที่มันจะเป็นหลุมหลบภัย
เออ
อะไรที่มันจะเป็นหลุมหลบภัยข่าวดีก็คือก็ รูปแรกที่เอามารูปเอารูปบูมเบิร์ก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 ก่อนเอารูปบูมเบิร์กก่อนก็คือเอารูปบูมเบิร์กก่อนรูปบูมเบิร์กก่อน
หุ้นเราไหม รูปบูมเบิร์กอะ
ผมอาจจะยุ่งนิดนึงเห็นไหมฮะสีขาวก็คือทองแน่นอนว่าทองก็จะเป็น
ไหนดูซิอันนี้ยังไง
asset แรกเลยที่ภายใต้ ความเสี่ยงเรื่องนี้เป็นผมก็เก็บต่อนะ <laughs> ถือไปเถอะทองตอนนี้จะมีอยู่ก็ซื้อเพิ่มเพราะมันไม่งั้นคุณจะมาซื้อหุ้นตอนนี้เหรอมันยังไม่ใช่เวลาใช่ไหม ก็ทองมันก็ยังไปได้ใช่ไหมนะครับภายใต้ทองเนี่ยมันจะมีตัวยืนยันว่า safe haven กำลังเริ่มทำงานก็คือ Swiss franc เวลามีสงครามมีอะไรเงี้ยปุ๊บ Swiss franc ต้องมา
สวิตฟรังสีอะไรสี
เห็นไหมครับ สีน้ำเงิน
สีฟ้า
สีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะ
อืม
ถัดมาก็คือสกุลเงินอันดับ3ของโลกก็คือ Japanese Yen ก็จะมาแต่ว่ามันยังนิ่งๆอยู่
อืมอืมอันนี้ยังนิ่งอยู่เลยเยอะนะ
นี่ยังนิ่งๆนี่ยังนิ่งๆนี่ยังไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไรเพราะอะไรเพราะว่ามันค้านกับตัวเยนเองเนี่ยมันมีเรื่องของนโยบายการเงินผ่อนคลายอยู่ไง มันก็เลยไม่สามารถที่จะแข่งค่าได้เร็วเข้าใจความหมายนะครับ ทีนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่า safe haven มันทำงานทีนี้ก็มาดูพี่ไทยบ้างอ่ะ พี่ไทยเนี่ยชัด เมื่อคืนวันศุกร์เนี่ยมันจะมีความปั่นป่วนอะไรไม่รู้แต่บาทอ่ะตอนแรกอ่ะดูเหมือนว่าจะ ลงมาแตะ36แล้วก็ดีดขึ้นไป 36.5 แล้วก็กลับมาจะ36อีกแล้วเนี่ย
อืม
เฮ้ยเป๊ะเลยนะผมนี่บอกพี่สาว
บาทแข็งค่า
ผมอะรอบนี้เป๊ะมากกับพี่สาวผมบอกว่าเฮ้ยมันใกล้มา36แล้วคุณแลกก่อน แลกไปอีกดอกหนึ่ง แล้วมันก็เด้งเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นไป 36.5 เดี๋ยวมันจะกลับมา36แล้วต่ำกว่า36อีกเดี๋ยวคุณค่อยอีกดอกหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยผมก็คุยกับพี่สาวไว้แล้วมันก็เป๊ะเลย คือมันลงมา36แล้วก็เด้งขึ้นไป 36.5 แล้วก็กลับมาที่36อีกครั้งหนึ่งก็คืออีเส้นสีเขียว นะครับ
อืม
เส้นสีเขียวเนี่ยมันลงมาพร้อมๆกับที่เกิดเหตุการณ์ก็คือเม็ดเงินเนี่ยเข้าบอนด์ระยะยาวเมืองไทยเนี่ยเยอะมาก นะครับเยอะที่สุดในรอบ3ปีอ่ะใน2วันที่ผ่านมา 17,000 เมื่อวานพฤหัสคือ 17,000 วันศุกร์เนี่ยอีกประมาณ 3,000 เยอะนะ2วันก็ 20,000 ล้านอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะคือเท่ากับว่าเขามองว่าบาทอ่ะมันเป็น safe haven ไง มันชัดในตัวมันเองก็แปลว่าบาทอ่ะกำลังแข็ง แล้วก็ ยิ่งมันมีสถานการณ์เป็นแบบนี้ ในอีกมุมหนึ่งในมิติหนึ่งอ่ะเราอาจจะได้เห็นการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดก็ได้นะครับ คือเกินดุลการค้าเอ่ยเกินดุลบัญชีเดินสะพัดเอ่ยเพราะว่าอะไรบ้างคือการส่งออกอาหารเราก็จะดีขึ้นภายใต้สถานการณ์แบบนี้ จะดีขึ้นแบบงงๆ นะครับแต่ว่ามันจะมีข้อเสียว่าถ้าน้ำมันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันการใช้น้ำมันในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้ประหยัดลงเพราะว่ารัฐบาลอุดหนุน พอรัฐบาลอุดหนุนคนก็ไม่รู้ตัวไง
อืม
ประชาชนก็ไม่รู้ตัวก็ลึกคิดว่าฉันใช้น้ำมันถูกๆใช่ป่ะ ฉันก็ไม่จำเป็นต้องประหยัดน้ำไฟอะไรก็ไม่ต้องประหยัดนะเพราะเราไม่รู้ ว่าสถานการณ์โลกมันเป็นยังไงเรารู้อย่างเดียวเราใช้ของถูกเราก็ใช้ไปสิ เราก็จะมีการอาจจะขาดดุลการค้าได้และอาจจะกระทบกับดุลบัญชีเดินสะพัดก็ได้อันนี้อีกเรื่องหนึ่งมาไว้ก่อนแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยเอาเท่าที่ภาพเห็นตอนนี้เราอาจจะเกินดุลบัญชีเดินสะพัดด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วยิ่งมันมีปัญหาแบบนี้ คุณคิดว่าเขาจะไปที่บริเวณแถวตะวันออกกลางถ้ามันวุ่นวายแบบนี้เขาจะมาอยู่ที่ไหนกันเขาก็กลับไทยกันเขาก็มาเที่ยวเขาก็อาจจะมาอยู่ไทยกัน นะดูอย่างได้อย่างรัสเซียยูเครนเราก็ได้เห็นคนรัสเซียบุกภูเก็ตขนาดไหน
ว่า
คือไปไปมามาเนี่ย เราอาจจะมีภาพความได้เปรียบในส่วนนี้ก็แจ็คพอตไปบาทมันก็อาจจะแข็งภายใต้สถานการณ์นี้ตลาดหุ้นก็อาจจะไม่จำเป็นต้อง โดนแบบว่ายับยุยี่หรือ เละเทะ จนเกินไปนักนะแต่ก็ประมาทไม่ได้นะ คือถ้าหุ้นทั่วโลกมันไม่ดีหุ้นไทยซึ่งตอนนี้มันมีความเปราะบางอ่อนแอในตัวมันเองอยู่แล้วเนี่ยมันจะให้มันขึ้นสวนมันก็ ดูไม่เข้าเรื่องอ่ะ
แล้วด้วยสถานการณ์บวก2ข้อของเราที่ชัดเจนคือบาทแข็งกลับมาพักเงินในตราสารหนี้ระยะยาวมากขึ้น เรียกว่าเป็นสัญญาณบวก พอไหม
สัญญาณแบบว่าเป็นท่อออกซิเจนมาต่อให้เรายังพอมีแรง อยู่บนเตียงได้อ่ะ
<chuckles>
เข้าใจความหมาย
เพราะนี่เราครึ่งเดือนตุลาแล้วนะ <chuckles>
ก็มัน
เราอยากจะหายใจได้มากกว่านี้
จริงแล้วตลาดอื่นเขาเป็นบวกกันไปหมดแล้วตามสถิติเลยตลาดเป็นบวกมันมีบ้านเราเนี่ยแหละยังนอนจะเป็นจะตายอยู่บนเตียง ICU แต่ว่าอย่างน้อยๆบาทที่มันดูมีทรงมากขึ้นเนี่ยก็เหมือนเป็น ท่อออกซิเจนเบาๆ ช่วยเราอยู่
<chuckles>
<chuckles>
เนี่ยจริงๆบาทเนี่ยตั้งแต่
แต่ความดันเรากำลังตกลงเรื่อยๆนะแต่ความดันกำลังค่อยๆตกลงตกลง
<chuckles> ก็ยังต้องตามต่อ
เออ
เนาะ
เออ
ก็ยังต้องตามต่อด้วยสถานการณ์ตอนนี้
เออ ติดต่อ ไม่แต่ก็อาจจะมีเรื่องที่ดีอย่างนึงก็คือยิ่งนับวันเนี่ยผมว่ายิ่งเริ่มเห็นความชัดเจนเรื่องของ
ก็ลุ้นกัน
Digital Wallet
อืม
เออ ภายในเดือนนี้อาจจะเป็นตัวช่วยเราเรื่องของความชัดเจนของ Digital Wallet นะครับอย่างแรกก็คือเรื่องของกรอบ กรอบของวงเงินขออภัยเรื่องของเงื่อนไขในการแจกอาจจะจำกัดนะครับ คุณจอยไม่ได้ผมได้อะไรอย่างเงี้ย คุณจอยไม่ได้คุณจอยรายได้เยอะอย่างพี่กวีนี่ไม่ต้องห่วงนะฮะไม่มีได้อ่ะนะครับเขาก็จะไม่ให้พวกรายได้ดีใช่ไหม
อืม
นะครับแล้วก็ อันนี้คือข่าวลือนะ ข่าวลือย้ำนะ ของจริงอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่ารัฐบาลยอมจริงๆยอมถอย เช่นปรับเงื่อนไข นะครับในการแจกอย่างที่สองก็คือ อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นกุมภา เถิบไปหน่อยรอให้งบปี67มันมาก่อนอาจจะเป็นพฤษภานะครับหรืออาจจะซอยไม่จำเป็นต้องตูมเดียว 10,000 นะครับขอทีละ 5,000 ก็ได้แล้วกลายเป็นว่าต่ออายุไปจนถึง12เดือนเนี่ยเราก็ไม่กระทบกับปีงบประมาณแต่ละปีมากงบประมาณประจำปีมากเนี่ยแล้วทำให้กรอบของการขาดดุลการคลังเนี่ยไม่ได้เกินไปกว่าปีที่แล้วปีที่แล้ว 6.8 แสนล้านปีนี้ก็จะปี67ก็จะขาดดุล 6.8 แสนล้าน 6.9 แสนล้านเหมือนกันตามที่รัฐบาลตั้งเป้าเนี่ยนะครับ ก็เราอาจจะไม่จำเป็นต้องถูกปรับลดอันดับเครดิตอะไรก็แล้วแต่พอมันมีความชัดเจนออกมา บาทก็จะยิ่งแข็ง
อืม
หุ้นก็อาจจะ ตอบรับได้นะเราอาจจะเป็นหนึ่งในประเทศที่เซอร์ไพรส์ก็ได้ที่อาจจะ ปีหน้ามีการขยายตัวเศรษฐกิจจากกำลังซื้อภายในประเทศนะครับ หุ้นมันอาจจะ ฟื้นส่วนชาวบ้านเขาก็ได้
อืม
ก็ในสิ้นเดือนนี้มันต้องมีความชัดเจน
ค่ะ อืม ก็ตามต่อกันแล้วกันมีหลายประเด็นที่ต้องตามต่อทั้งในประเทศแล้วก็ส่วนของต่างประเทศด้วยแต่ที่แน่ๆเดี๋ยวคุณปิ่งเอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังในทุกๆเช้าด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ